สนับสนุนโดย AIS We are Leo เอาล่ะครับ ในช่วงนี้เราจะมาดูกันว่าน้องมิลค์เขามีวิธีการบริหารธุรกิจยังไง จากเดิมที่เคยได้ขอทุนคุณพ่อในการทำธุรกิจเริ่มต้นเพียงแค่ 3,000 บาท น้องสามารถต่อยอดในการทำธุรกิจจนสามารถปลดหนี้มูลค่าเป็นล้านบาทให้กับคุณพ่อได้ มาดูกันต่อครับว่าน้องมิลค์จะสามารถทำภารกิจที่เรามอบให้ในวันนี้ได้สำเร็จหรือไม่ครับ ไหนๆก็มาแล้วโจทย์แบบเดียวกันกับที่คุณพ่อให้เงินทุนเท่ากัน 3,000 บาทเนี่ย เราสามารถทำต่อยอดให้มันเป็นเงินมากกว่าเดิมได้ถูกไหมจากในอดีต แล้ววันนี้คิดว่าถ้าเราให้ไป 3,000 บาทเนี่ยจะสามารถซื้อของเพื่อที่จะเอาไปขายและให้ได้กำไรทำได้ไหม
ได้
อ่ะ 3,000 บาท เดี๋ยวมาดูกันว่า 3,000 บาทนี้ วิธีการของน้องมิลค์เขาจะเลือกซื้อของยังไง เพื่อที่จะสามารถนำไปขายต่อได้บ้างนะครับอ่ะ กติกาง่ายๆครับ เราจะให้น้องมิลค์เดินเลือกซื้อเสื้อผ้าด้วยต้นทุนเพียงแค่ 3,000 บาทเนี่ยแหละครับ และนำเงินทั้งหมดที่ได้ไปทำบุญ ส่วนจะเป็นที่ไหนนั้น คุณผู้ชมต้องไปติดตามกันต่อใน Facebook Fanpage ของ Perspective TV ครับ แต่ตอนนี้เรามาดูกันต่อนะครับ ว่าน้องมิลค์เขาจะมีวิธีการเลือกสินค้ายังไงไปขายบ้างครับ
ลงไปข้างล่าง ข้างล่างเสื้อผ้าเยอะ
ชอบ
เอ้ย หนูเดินเลยวะเนี่ย เดินเลยจริงๆ
เดินเลยไหน
ทางลงอยู่นู่น
ไปดิพาไปบนไป
หรือว่าลงไปอีกชั้นดี
ได้ลงได้เลยจะเอาไปชั้นไหนลงไปอีกอ่ะ โจทย์คือ 3,000 ต้องใช้ให้คุ้มที่สุดนะเพื่อที่จะให้ได้กำไรมากที่สุด 3,000 นี้เราสามารถต่อยอดเป็นเงินได้กี่บาท
มันก็แล้วแต่ว่าเราซื้ออะไรอ่ะ
ถ้าเราต่อยอดไปเรื่อยๆมันสามารถเป็นล้านได้เลยไหมแบบค่อยๆไปทีละ step เก็บกำไรทีละธุรกิจได้เหรอ
ก็ได้
ได้เหรอ
ถ้าอย่างนั้นก็คงต้องโมเมนต์ผลิตเองผลิตขาย
แล้ว หมายถึงว่ามันต่อยอดไปได้เรื่อยๆเหรอ
ได้
ทุนเริ่มต้นแค่ 3,000 บาทมันต่อยอดไปเรื่อยๆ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 ได้จนถึงเป็นหลักล้านเหรอ ทำได้เหรอ
ได้นะ
งั้น
แต่ว่าต้องอดทนนะ มันอาจจะใช้เวลาหน่อย คือหนูอะชอบซื้ออยู่แล้วชอบซื้อเสื้อผ้าแล้วก็แบบ
มันก็มีความสุขกันสิ
มันมีความสุขที่ได้ซื้ออะมันก็จะเหมือนหลุดมาอยู่อีกโลกหนึ่ง
แล้วเวลาซื้อต้องซื้อแบบอย่างละหลายตัวด้วยป่ะ
หนูซื้อคาๆกัน
ค้าเหรอไม่ได้แบบว่า เอ้ยตัวนี้ขายดีแล้วก็ต้องกลับมาซื้อเพิ่มอีกอะไรเงี้ย
เหมือนจะบอกลูกค้าว่าแบบมีตัวเดียวนะอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องรีบซื้อ
ถูกใจแล้วใช่ไหมเอาตัวไหน ไม่ต่อราคาเลยเหรอ
อันนี้ก็ถูกแล้วไง
ฮะ
อันนี้ถูกแล้ว
มีเทคนิคป่ะครับว่าต้องดูเสื้อแบบไหนที่น่าจะขายง่ายขายได้เร็ว
จะไม่ใช้วิธีที่แบบเดินมาปุ๊บเจอซื้อเลย เราต้องเดินดูก่อนเดินดูเพราะมันมีบางร้านที่แบบเสื้อผ้าเหมือนกันแต่แบบราคาคนละราคา
เราใช้วิธีไหน อ๋อ อย่าลืมนะต้องหาเงินไปทำบุญให้ได้เยอะมากที่สุดนะ
ได้
เอาเวลาเท่าไหร่ อาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์3 อาทิตย์อ่ะ
เดี๋ยว
คิดเลยตอนนี้เลย เอาตอนนี้เลย เอาเท่าไหร่
สัก2 อาทิตย์ไม่เกิน
ขอ 2 อาทิตย์เหรอ2 อาทิตย์นี่หมายความว่าจบกิจกรรมนี้นะ
ใช่ใช่
ห้ามซื้อเองนะ หมายถึงว่าห้ามเอาเงินมาซื้อของตัวเองนะ
ได้ อันนี้ส่งกี่ตัวคะ3ใช่ไหม มีสีแค่นี้ป่ะคะ เอา3ตัวนี้
ไม่ต้องดูไซส์เลยเหรอจ๊ะ
มันเป็น free size ค่ะ
นี่เสื้อผู้ชาย
ใช่แบบ moment ใส่เสื้อคู่ได้คู่หญิงชายเอา2ตัวนี้
2 ตัวนี้ครับเอา2 ตัวนี้
แล้วก็ตัวนี้ด้วยค่ะ
แล้วก็ตัวนี้ ได้มากี่ตัวละ
10
10 ตัวแล้วเหรอใช้เงินไปทั้งหมดเท่าไหร่ละ
990
ซื้อของไป10 ตัวใช้เงินไป990 บาทเองนะครับ แต่ไม่ได้ใส่เอง เราจะเอาไปหาเงินสมทบทุนเพื่อ ทำบุญ สังเกตให้ดีว่าตอนนี้ไม่สามารถหยุดน้องมิลค์ได้แล้วนะครับ
พี่เปอร์มาแล้วค่ะได้ไหมคะ
ผมไม่ได้บอกนะผมไม่ได้บอกนะ
เดี๋ยวหลายๆตัวนะ
ผมไม่ได้มีผลไปได้แต่น้องก็จะซื้อของไปขายเพื่อเอาเงินไปทำบุญ
นี่ไงเดี๋ยวโปรโมทร้านเลยเนี่ยพี่ ขอบคุณค่ะ พี่คะเอา2สีนี้
เห็นไหมไม่สนใจผมอีกต่อไปแล้ว
อันนี้ด้วย
วิญญาณ ไม่รู้วิญญาณชอบช้อปปิ้งหรือวิญญาณนักขายเข้าสิงกันแน่นะ แต่สมัยก่อนอย่างนี้เลยเดินลากอย่างนี้เลยเหรอแล้วเอาขึ้นรถเมล์
ใช่แบก
ทำไมไม่ขึ้นแท็กซี่อ่ะ
มันแพงอ่ะรถติดด้วยอ่ะ
เสื้อผ้าทั้งหมดที่เรามีจาก 3,000 บาทน่าจะได้ประมาณ30 ตัว และคิดว่าเราจะใช้วิธีการไหนที่จะสามารถหาเงินไปให้ได้ถึง 10,000 บาทเพื่อเอาไปทำบุญได้
ก็อาจจะใช้เป็นช่องทางประมูลก็ได้แบบ
ประมูลเหรอ
ใช่
เพราะจริงๆของมิลค์เนี่ยที่สามารถใช้หนี้กับที่บ้านให้ที่บ้านได้ก็เริ่มจาก 3,000 บาทป่ะ
ใช่
แล้วมันต่อไม่ได้ขอเงินเพิ่มไม่ได้หาคนมาลงทุนเพิ่มอีกเลย
ไม่ เราก็ใช้เงินตรงนั้นมันหมุนไปเรื่อยๆจนมาถึงตอนเนี้ย
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าด้วยทุนเริ่มต้นเพียงแค่ 3,000 บาท ก็สามารถปลดหนี้ให้กับที่บ้านได้เป็นล้าน แต่เดี๋ยวมาดูกันครับว่าด้วยทุนเท่ากันภายในระยะเวลา 2 สัปดาห์ที่เรากำหนดให้ น้องมิวจะสามารถปั้นให้เป็นเงิน เพื่อไปนำบริจาคการกุศลได้เท่าไหร่กันครับ คุณผู้ชมก็สามารถไปติดตามกันต่อได้ใน Facebook Fanpage ของเราในตอนนี้เลยนะครับ ช่วงหน้าครับเราเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ให้กับน้องมิวจะเป็นอะไรเดี๋ยวมาติดตามกันครับ